การอบรมที่เพิ่มศักยภาพครูอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการสอนที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมที่ใช้นะคะ รูปแบบก็คือเราจะสมมุติเด็กเนี่ยนะคะเป็นธาตุชนิดต่างๆ ไปศึกษามาไปค้นมาเนี่ยนะคะ มาอธิบายหรือมาเล่าให้เพื่อนฟังจะเกิดความสนุกสนาน แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ส่วนในส่วนของเกมโดมิโนเนี่ยนะคะ เราก็จะทราบว่าสิ่งที่เขารู้เนี่ยในเกมเนี่ยตอบถูกตอบผิดแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะจะประเมินคะแนนจากตรงนั้น
จะมีกิจกรรมให้เล่นครับ มีเต้น มีร้องเพลง แล้วก็มีโดมิโนให้เล่นด้วยครับ เป็นการเรียนที่ผ่อนคลายกว่าปกติครับ มันจะผ่อนคลายและเพลินครับ จะทำให้เรามีความรู้สึกอยากเรียนต่อครับผม
เทคนิคการสอนนี้นอกจากนักเรียนจะสนุกสนานแล้ว ยังช่วยให้นักเรียนจดจำธาตุต่างๆ ในตารางธาตุได้ดีอีกด้วยค่ะ